大家好，今天我们来学一个句子。สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะเรียนกันอีกหนึ่งประโยคนะครับ ประโยคนี้คือคำว่า能便宜一点卖给我吗？能便宜一点卖给我吗？能便宜一点卖给我吗？เรามาดูกันนะครับ แปลว่า สามารถขายราคาถูกอีกนิดหน่อยได้ไหมนะครับ能แปลว่าสามารถครับ便宜便宜อ่ะ便宜ครับ ก็คือราคาถูกครับ一点儿一点儿นิดหน่อยครับ卖ขาย给ให้ครับ我ฉัน给我ให้ฉันครับ吗ไหม能便宜一点卖给我吗能便宜一点卖给我吗ความหมายก็คือ สามารถขายราคาถูกอีกนิดหน่อยได้ไหมครับ มาดูคำศัพท์กันครับ第一个生词能能第二个生词便宜便宜第三个生词一点儿一点第四个生词卖卖第五个生词给给第六个生词我我第七个生词吗能便宜一点卖给我吗能便宜一点卖给我吗หลังจากที่เรียนบทเรียนนี้จบแล้วครับ เราลองตอบคำถามสองข้อนะครับ ข้อหนึ่งครับ คือคำว่า便宜一点便宜一点ก็ได้ครับ便宜一点แปลว่าอะไรครับ อันที่สองคือ卖给我卖给我แปลว่าอะไรครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ谢谢大家再见。